QZ8501 ของสายการบินแอร์เอเชียประสบอุบัติเหตุตกจริงค่ะ นี่จะถือเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่เกิดขึ้นกับสายการบินสัญชาติมาเลเซียเป็นครั้งที่ 3 ในช่วงปี 2557 โดยก่อนหน้านี้นะคะ เครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MS370 ได้สูญหายไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคม และในเดือนกรกฎาคมค่ะ เครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MS17 ถูกยิงตกในภาคตะวันออกของยูเครน เราจะย้อนดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จากรายงาน
การขาดการติดต่อสื่อสารกับหอบังคับการบินของเครื่องบิน Airbus 320 สายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน QZ8501 ที่มีกำหนดจะพาผู้โดยสารและลูกเรือรวม 162 ชีวิต เดินทางถึงสิงคโปร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.หรือเวลา 7:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นสัญญาณบอกเหตุไม่คาดฝันให้ทั่วโลกอีกครั้งท่ามกลางความหวังอันริบหรี่ของบรรดาญาติพี่น้องของผู้สูญหาย แม้สายการบินแอร์เอเชียจะเป็นสายการบินที่ไม่เคยมีประวัติเครื่องบินสูญหายหรือประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ก่อตั้งสายการบินเมื่อปี 2537 แต่ในแง่ของสัญชาติสายการบินมาเลเซียแล้วโศกนาฏกรรมทางอากาศในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 3 ในรอบปี 2557 หลังกรณี MH17 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตกลงทางตะวันออกของประเทศยูเครนจนเป็นเหตุให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งลำเมื่อประมาณ 5 เดือนที่ผ่านมา หลังจากนั้นเที่ยวบิน MH370 ของสายการบินเดียวกันพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 239 ชีวิตก็สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยระหว่างเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อวันที่ 8 มีนาคม อุบัติเหตุที่เกิดกับเครื่องบิน Airbus 320 รุ่นเดียวกับโศกนาฏกรรม QZ8501 ครั้งนี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2531 มีด้วยกันถึง 17 เหตุการณ์ โดยเหตุการณ์ที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมีเพียง 5 เหตุการณ์เท่านั้นเช่นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2556 เครื่องบินเซบูแปซิฟิกเที่ยวบิน 971 ร่อนเลยรันเวย์ที่สนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโก แบงกอยในนครคาบโอแต่เครื่องบินได้รับความเสียหายอย่างหนักหรือเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2552 เครื่องบิน US Airways เที่ยวบิน 1549 ตกที่แม่น้ำฮัดสันเพียง 7 นาทีหลังเครื่องทะยานขึ้นผู้โดยสารทั้งหมด 150 ชีวิตและลูกเรืออีก 5 ชีวิตรอดทั้งหมดโดยมีผู้บาดเจ็บสาหัสเพียง 5 รายส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2543 เครื่องบินกัลฟ์แอร์เที่ยวบิน 072 ตกลงอ่าวเปอร์เซีย ผู้โดยสารและลูกเรือ 143 คนเสียชีวิตทั้งลำ เหตุการณ์เครื่องบินแอร์บัส 320 QZ8501 ครั้งนี้ ญาติพี่น้องและคนทั่วโลกจึงได้แต่ภาวนาว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เที่ยวบิน QZ8501 ซึ่งมีผู้โดยสารและลูกเรือถึง 162 ชีวิต ไม่เป็นเที่ยวบินแอร์บัส 320 ที่ทำลายสถิติ มีผู้เสียชีวิตสูงกว่าที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ทีมข่าวสังคมห้องข่าว NBT